เรียบร้อย
เฮ้ยไอรีมาข้างหลัง
โดน
ล็อกพยาน
เอ้ยสวยอ่ะพี่นุ่ม เอาเพื่อนแย่งซีน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่24นะครับ ซึ่ง2วันก่อนนะครับผมได้แข่งนะครับแล้วก็เจอกับดีแท็คารอนนะครับแล้วก็แพ้ไป 3-2 นะครับ แล้วก็เจอไม้เด็ดดีแท็คารอนครับผมเขาหยิบ D'Arcy มาแก้อิลูเมียนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเล่นได้ว่ะผมก็เลยลองเอามาเล่นตามดูนะครับแล้ววันนี้ผมกดกับเอเนซ่า2คนนะครับแล้วก็ผมจะพาไปดูของส่วนของ rune พลังแฝงแล้วก็ item นะครับก่อนที่จะเข้าไปเริ่มเกมนะโอเคไปดูกันเลย item ผมคิดว่า D'Arcy มันไม่ค่อยลงตัวนะครับเพราะมันค่อนข้างจะใช้แบบว่าหลายๆอย่างนะครับเช่นแบบว่าพวกแบบ Boomstick แล้วก็ Apocalypse อย่างเงี้ยซึ่งมันใช้2อย่างเลยนะครับแล้วก็ทีมเราเนี่ยต้องการตัดเลือดอีกด้วยนะก็เลยเป็น key item 3ชิ้นเลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับส่วนของ item ไปดู rune กันเลยครับแล้วก็ rune ไม่มีอะไรมากนะครับก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ Desolate Spirit Stain เพราะว่าใส่ Spirit เพราะว่าเอามาวิ่งนะครับ D'Arcy มันวิ่งมันต้องวิ่งคอยวิ่งเก็บ stack นะครับเนื่องจากต้องเลี้ยง stack นะมันต้องใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ชิ้นอื่นเนี่ยเอามาเพิ่ม damage นะครับนี่ก็เป็นพลังแฝง D'Arcy นะครับจริงๆมันแล้วแต่คนนะแบบอยากจะใช้สีเหลืองก็ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดินี่พลังแฝงหน้าเงินอันนี้แล้วแต่คนไอ้ข้างล่างอ่ะก็จะเป็นสีเหลืองก็ได้เอามาลด cooldown ตีนะครับแต่ผมอยากได้แบบแรงเอามาโปกเอามาตอนนะครับใช้เซตนี้แหละแล้วก็มีอีกเปลี่ยนอีกอย่างนะครับว่าเปลี่ยน Gunslinger เป็น minion kill นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าปกติ D'Arcy มันตีธรรมดาจิ้วจิ้วเก็บแตกใช่มันก็ต้องการ creep ไปเยอะไงเพื่อจะได้แตกเยอะเพราะถ้าเราใช้ minion kill ไปเนี่ย creep มันไม่น่าจะพอสำหรับการเก็บ stack นะครับผมก็ใช้แนะนำใช้เซตนี้นะโอเคไปดูในเกมกันเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่น D'Arcy นะครับแก้ทางอิลูเมียขั้น10บอกเลยว่าอดเล่นแน่นอนจากการที่ผมโดนมาเมื่อวานนะครับเล่นตามไอปัดโปหน่อย
เอาอะ
โอ้ อยากเก็บแตกว่ะแต่กลัวเพื่อน ใช่ไม่เก็บแล้วกัน
ไม่ร้อนเหรอวะ ไม่ร้อนเหรอ
อืม
ไม่ร้อนเหรอ ทำไมมึงอาบับวะ เปิดแอร์เนี่ย
เปิดดิพี่
นี่ซ่าเลยอะ
อืม
โหตุยว่ะ ใช่ป่าตุยได้ไงวะเนี่ย
เราตายง่ายมันนะ
วันเดอร์ฟิกเกอร์
There are so many wonderful worlds out there.
ไม่มีกินเลยครับไม่ดีเลย
ขอเก็บแตกนะ
มันปวดได้ป่ะเนี่ย
เราม
I feel a surge of power.
ี มันน่าจะลากออกแล้วพี่ปล่อยไปเลย
เสียเวลาฟาร์มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เขา
อืม
พอๆกับเราเลยเราก็ตาย มือ
Fire keeps you warm, but also burns you.
ไม่มีล็อกเลยวะ
เจ็บอยู่นะ
เวเลสมาแท็ก
เฮ้ยผมรวบอิลูเมียได้นะ
My control over the
เพื่อนงัดถึงป่าวะ
กูไกลวะ
is complete.
มัน flicker แล้วอิลูเมีย
โอ้ฟิกพร้อมกัน
3 นาที 50
I feel a surge of power.
จิ้ว บักโอ้ยจะตาย อย่างนี้ไฮเตะอดรับเวฟนะเฮ้ย
The dimensions help me expand my magic.
ไม่นะตรงบู
หลบ จึกเฮ้ยเพื่อนเราได้เพื่อนเราได้ ลาช็อต
หลายชั้น
ผมมาอยู่นะกลาง
ล็อกได้
ผมวาง2บอลแล้วกัน
ดึงไหม เพื่อเราไม่ได้มาถอยวะ
ผมรวบลูเมียได้นะ
My control over the
รวบ2
ไม่สวยวะ
dimensions is complete.
น่าได้แค่นี้
อืม
ต้องรอก่อน
ต้องรอไอเทมไปอีกนานเลยวะ
โค้ดไปไหนครับอยู่ใกล้หวัน
Magic is a miracle.
ลินโค อุ้ยเชี่ย ไปพาเพื่อนไป
There are so many wonderful worlds out there.
อิลูเมียยังไม่มีฟิกนะเว้ย
Fire keeps you warm,
ล็อกได้
but also burns you.
โอ้โห ตายสวยสวย
ที่รอดอ่ะ
เฮ้ยรวบไม่โดนวะ วันเดอร์ตายแล้ว
โอ้
เวเลสอีกแตกหนึ่งอีกแตกหนึ่ง
มันโดน ตอนนี้ลิกเตอร์ไม่ได้มา
อืม
ไม่เป็นไรถ้าลิกเตอร์มาได้หมด ไม่เป็นไรเราน่าจะคุมบูได้
เพื่อนได้ดักไอรีเหรอ โอ้โห เจ้ากองโจรจัดเลย
เฮ้ยโดนอะไรวะนะ
โดนลิเตอร์งัดเอลสูซูม
ดูอะไรครับที่ว่า26
The dimensions help me expand my magic.
ยังไม่มีรูปรวมเนี่ย ที่ผมเดินตามเพื่อนฟาร์มเพื่อนอย่างนี้คือผมเอาเวลนะครับแล้วก็เอาแตกด้วยเนาะ
The wall of magic is a miracle.
ไม่ได้จะมาลัด แต่อย่างใด
อยู่บนสอง
โอเค
Feel a surge of
น่าไปเอาซ้ายวะ
ผมรวบได้หน้ากลาง
ไอรีอยู่บน ซุปอาจจะเอาซ้าย
รวบสอง
control over the dimensions.
แตก
Enemy has been defeated.
เดินทางนี้เหรอเพื่อน ทางผีผ่านเนาะ
Defeated an enemy.
Black magic holds nothing but evil.
วันนี้น่าจะดาวเยอะนะเนี่ยใช่ไปให้แชมป์โลกแบ่ง
เฮ้ย อะไรวะ
But also burns you.
รวบ15 วิอะ
เยเฟ
จิ้วจิ้ว
ไอรีอยู่นี่ยาวเลยวะซุปเติม
โอเค
There are so many wonderful worlds out there.
5 นาทีแล้ว
Feel a surge of
รวบอิลูเมียได้นะ
my control over the dimensions.
โอ้มาล้าง
Ultimate.
โรมิงมาล้าง เรียบร้อย
Defeated an enemy.
กระโดดกลับไปหนึ่งที มันยังมีโอมนะพี่ ตัวเดียว
เรียกโอบมันก็ได้
The dimensions help me expand my magic.
โอ้โหวิ่งไวเยี่ยม
มันลองมันเอาไว้นี่ก่อนเลย
มีกรเล็ก เฮ้ย
ชิบหายแล้วไม่มีแตกเล่น
ซุปอยู่บนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
บอมีซาแตก โอ้โหฮายาแทบไม่ได้เล่นเกมนี้ โดนลิกเตอร์รำชำเรา
Magic holds nothing but evil.
ที่ได้เลสมัน
ผมรวบอิลูเมียได้นะ สูบเข้าหลังวะ
ที่ได้ป้อมบนวะซุปมันไม่กันบนเฉยเลยงงวะอะไรของมัน
มันล้างแล้วล้างประมาณ8 นาที 11
Your team has destroyed a tower.
ไว้ซุปพูริฟาย เอามาดิมีเลสพี่มีเลส
โอเค
ตายแล้วเนี่ย
Onslaught.
The wall of magic is a miracle.
ล็อกไม่ได้ แต่มีเลสที่เช็คก็ตายดี
บ่มีซะแตก บัก ถ้าเราดอกกระจายเราคูณได้ไงวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เลี้ยนติดแล้ว
ไอรียังเดี๋ยวโอมนะ
ไม่ใครมันขนาดนั้น
ไออันติ5วิอันติ5วิ
โอ้โหมา
Feel a surge
อันติผม3วิสวนได้นะพี่นนท์เดี๋ยวเราดูนะ
รออยู่
Is ready.
เฮ้ยไอรีมาข้างหลัง
โดน
over the dimensions.
โอ้โห
ข้ามไทย
จะตายไอ้ดิ
เอาไหมพี่3 ถุง 100
ยิงแล้ววางบอล
ถุงนึงมีไข่3 ฟองเอาไหมฮะ
อะไร
ฮัลโหลยายนุ่มไงฮะ
ฮัลโหลยายหนง สุดยอด
มาเข้ามา
สั่งกะเพราแบบเผ็ดมากนะ
อืม
เลย
ไม่เอา
ขอได้แบบเพื่อนไอ้เหี้ย
มีกะเพราด้วยวันนี้ไม่ได้กิน
สวย
จริงข้าวมันกินเผ็ดได้ข้าวคนใต้
It's magic.
เนียนนี่
ไอ้นี่แม่งแพ้อะไรพี่แม่งสับพี่เหี้ย แม่งเดินเข้ามาสับแบบ
ทำไมอุ้ม
Has been defeated.
ผมว่าแล้วทำไมลิกเตอร์มันบางจังวะ
โดน
damage ล้วนว่ะ
อุ้มกินเผ็ดได้หรือเปล่า
เสียล้าง
อุ้มไม่เนียนอุ้มไม่เนียน
9 นาที 45
ทำไมอ่ะ
ก็มันเผ็ดไง
เผ็ดมันไม่หวานหรอก
เอาเกียร์บอมล่างมันสลับตอนไหนวะเนี่ยลืม
โอ้ my god
เผ็ดไม่ดียังไง
แค่เอาของ
อุ้ม
ลิกเตอร์ damage ล้วนครับผม ราคาพะโล
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เอาอะไรไปไอ้น้อง
สมบูรณ์เด็กสมบูรณ์เด็กสมบูร
The dimensions help me expand my magic.
ณ์
ขอแตกหน่อยจุ๊บ ผมรวบลูเมียได้นะ
เล่นอะไรตรงนั้นนะเล่นนะ
ไม่ต้องถึงมือว่ะ
Has been defeated.
ล็อกไข่ไว้วะเนี่ย
Ally has been defeated.
น่าสูบอะ
รอบสอง ผมมาล้างอย่างเงี้ย
เล่นกลางบนก่อนนะ
อุ้มกินข้าวเลยอุ้ม
กลางมันแตก
อุ้มไม่กินข้าวเหรออุ้ม อุ้มไม่กินข้าวเหรออุ้ม
Team has destroyed a tower.
เอออุ้มดีนะอุ้ม
อะไรก็
อุ้มไม่กินข้าวเหรออุ้ม
My control over the dimensions
อุ้มไม่กินข้าวเหรออุ้ม
เฮ้ย
is complete.
เวเลสอ้าวเกินไปน้อง
ชิบหายแล้ว
ที่หนึ่ง
Destroyed a tower.
เอาไป
สวยพี่
ล็อกตัวไว้
An ally has been defeated.
ผมเข้าไม่ได้นะ
ออกก็ได้ เพื่อเราตายนี่หว่า
An ally has been defeated.
I feel a surge of
ไอ้สติ๊กเกอร์มา damage ด้วย
เฮ้ยลิกเตอร์แรงจัด
Enemy has been defeated.
มันไม่มี ulti อะไรอะ
ไอ้นี่กำลังตัดนะ
เอ้ย ulti 3 วิอะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวผมรอรวบตรงเนี้ยดูผมหน่อยดิ โอ้โหไม่โดนวะ
เฮ้ยถ้าโดนนะ อะไรได้บแลกละ
กลัวตุย
กี่ดาวครับประมาณ100 ดาวครับเอ้ย90 กว่าดาวแล้ว จะ100แล้วเนี่ยตัวนี้ แต่คิมกี่ดาวไม่รู้
130 140เนี่ย
ประมาณนั้นครับก็100 up
เฮ้ย
อุ้ยโบคิวเลยนะ
ไอ้ลิกเตอร์เราแบบพลังจัดเลยวะ
เตอร์เล่น damage ไง
เออแต่น่าจะตายแล้ว
Shut down.
ไปนะ
The wall of magic is a miracle.
ให้ผมดักคนมาเคลียร์ขวาตายนะ
ใช่
ตอนนี้แรงจัด
เดินไปซ้อนเดินไปซ้อน
แต่ถ้ามีซุปไม่น่าไหว
It's magic.
ไปดีกว่ากู
My control over the dimensions.
เจ๊
ฮะ
ก่อนเกม
6 โมง
6 โมงเฮ้ยเล่นจริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ย
จะมาคอมบางเราก็
เฮีย
Fire keeps
ก่อนเกม6 โมงพี่ต่อ
คอมได้ปะ
6 โมง
อุ้มขอทำให้แน่นอน
อะไรก่อนเกมว่า6 โมง
นะ ข้าวหมูอุ้ม
ไม่บอกอ๋อ
จะล็อกวันเดอร์ป่ะพี่
มี
6 โมง
แต่อันนั้นเฮ้ย เอาอะไรเอาอะไร
ผมรอรวบตัวข้างหลังนะ
ไอรีไม่อยู่เอาไว้
เออ
บึ้มอยู่ที่หน้าแตก
หายไปเลย
พี่เจ
ว่า
มีคนได้ส่งอะไรมาให้คุณไหม
มี
อะไร
พี่ไปยิ่งส่งลิฟต์มาลิฟต์เพชร
ไม่ขนมอ่ะ
มีมั้ง
วันเนี้ย
ยังไม่เห็นขนมยังไม่เห็น
วันนี้มีใครไม่รู้ส่งโดนัทมาอยู่หน้า
ใช่เหรอเอ้ยพี่คนนั้นแน่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่นอนเอามาเลยพี่ชาย
Many wonderful
ฮะ
ขอเก็บแต่
worlds out there.
ผมไม่รวบ5 วิอ่ะเอ้ย7 วิอ่ะประมาณ ผมเก็บรวบไปรวบรูเมียนะ
ล็อกพยาน
เอ้ยสวยอ่ะพี่น้อง
Take your leave from this world. My control over the dimensions.
จ้างมา
มาเสียล้างแล้วนะ
อีกกระเป๋า อีกกระเป๋า Kimsensei ไอคิม
เฮ้ยชิบหาย
ไอคิมสตรีมเล่นบอร์ดเกม
แป๊บนึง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 น้อง
ทำไมไม่คุยกันอ่ะ
กำลัง
เมื่อยกันเหรอ
โอ้ยเขียวไม่ถึง
ทีมไฟอยู่เนาะตอนนี้คือผมแรงมาก
เอาใส่ท้าย
เออแรงจัง
พี่นอนดูผม
Feel a surge of
Your tower has been destroyed.
เอาเพื่อนแย่งซีน
พี่อย่ามานั่งเลือกคน
ไอรีมันจะตีบนผมดักรวบมันได้เลยไม่น่าตาย
เออพี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไป ชิม
It's magic.
ผมต้องทิ้งระยะนะ
My control over the dimensions is complete.
ถ้าเกิด
โอ้ย
ต้องหลบเฮ้ยตัวแม่งไถ่กูเลยวะ
โอ้ของไม่พอโอ้ขาดเงินอีกนิดเดียวเองไอ้สัตว์
คิมเอาอีกแล้วเหรอ Kimsensei หรือเปล่า Kimsensei ไม่น่ารักหรือเปล่า
What
My control over the dimensions
โอ้โห
ดูก่อนอุ้ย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  ทุบเข้าหลังทุบเข้าหลัง
ชิบหายแล้ว
บอกแล้วว่าชิบหายแบบนี้
ผมเคลียร์ wave กัน
โคตรนัวโคตรนัว
เออ wave หมดแล้วพี่ ไปเวเลส โยนแล้วนะเพื่อน
อันนี้หาแล้วอันนี้โยนแล้ว มันไม่ต้องเข้าไปก็ได้จริงๆอะ
ใช่
พยายามจะตายหรอ เนี่ยได้สองบัฟมีประโยชน์เลยไฟแพ้
ไม่ได้อันนี้เลย
ไม่ได้บาแลกไปเชี่ย
เออ
ต้องรอต้อง
Black magic holds nothing but evil.
โอ้แดงหายแล้ว
ไม่ได้เราตายนะ
อือฮึ
มันเห็นแล้วถอยได้เฮีย คนละน้อยกว่าด้วย
อยากได้บูอะ
It's magic.
It's magic
เอาเลยเอาเลยตายแล้ว
สวยมากสวยมาก
มันอยู่ไม่ครบนะที่เห็นโผล่ขวา
กำลังจัดของอยู่แล้วเมื่อกี้เอ้ยมันไม่มีล้างแล้วเนี่ยผมฟิกรวบได้นะไป ต้องฟิกรวบลุมเอ้ยรวบลุมเมียรวบสองรวบสองรวบสอง
มีเมเกิด
ตาย
ลำลำ
โอ้ my god ลืมสับของแต่ว่าได้อะ
โอเมนตายมันเอ้ยโอเมนตายที่อะไรโอเมนกู
ตัวเดียวจบละ
จบแล้วจบแล้ว
นึกว่ามีเกาะเกิด <laughs> ลืมเลย
ล็อกไว้ที่บ้านแล้ว
เย
สวย
้
เช็ค map easy mode จากลูเมียลูเมียมันเป็นอย่างนี้แหละ late game ไม่งั้นตีมาแป๊บเดียวเอง
อืม
โหลดเดียวแล้วไม่งั้นตีเช็ค map รู้ทุกอย่าง
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.